เริ่มฮะ มา
เราจะดังนะ โอเคมาเสียง
เออไปแล้วนะ อ่ะ อ่ะพี่เกรทวันนี้เป็นไงบ้างครับมาร่วมงาน
ก็มาร่วมงานจริงๆแล้วงานเกี่ยวกับคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยฮะ ผมเขินทุกครั้งที่ต้องมาทำงานเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ผิวขาวผิวใสอะไรเงี้ย ก็ปกติจริงๆก็มีมีแบบบางครั้งมีผลิตภัณฑ์ประมาณนี้อยากให้เราลง ไอ จี แต่ผมบอกว่า เออมันขัดกับ ขัดกับบุคลิกของเราผมก็เลยไม่ค่อยแต่ว่ามาวันนี้ก็ดีใจครับที่ที่ทางชิรายุกิคอลลาเจนให้มามาร่วมงานด้วยก็ถือว่าไฟเยอะพอสมควรผิวก็เลยใสอยู่ ครับ
ต่อมารู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็แบบเอ่อจริงๆเขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าเขามีพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอยากให้เรามาร่วมงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
ตัดใจนานไหมครับพี่
ดีใจครับ
ตัดสินใจนานไหมครับ
อะไรนะครับ ไม่นานครับไม่นานครับผม
ปกติเป็นคนที่ชอบทานคอลลาเจนอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
จริงๆอ่ะไม่ได้ชอบทานหรอกครับแต่ว่าคุณแม่คุณแม่ให้ทานและอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่ามันเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องมีระเบียบวินัยนิดนึงก็ทานวันละแก้วอะไรเงี้ยครับ
แต่เหมือนช่วงนี้หลายคนก็บอกว่าพี่เกรทดูหล่อขึ้นใสขึ้นอะไร
ขอบคุณมากครับ
ดูแลตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ดูแลตัวเองเยอะขึ้นนะฮะก็จริงๆก็มีแบบ ออกกำลังกายพักผ่อนแล้วก็มีรักษาผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเนาะผมว่า เอ่อ คนในวงการหลายคนก็ทำเยอะนะแบบเลเซอร์หน้าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา
อย่างวันนี้มามางานญี่ปุ่นก็เข้ากับเลยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วย
ใช่อาริงาโตโกไซมัส เพิ่งกลับมา
อันนี้เป็นทริปอะไร
ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างคะพี่เกรท
<laughs> ดีครับรู้สึกว่าเที่ยวนานไปนิดนึง เอาจริงสักวันที่เจ็ดก็เริ่มคิดถึงคิดถึงกรุงเทพแล้ว เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็กินอาหารญี่ปุ่นกันจนเบื่อไปข้างหนึ่งแล้วก็ คิดถึงข้าวผัดกะเพรามาก
อันนี้ไปมากี่วันครับพี่เกศ
สิบวันครับ สิบวัน
เป็นทริปอะไรยังไงอะครับ
คือจริงๆก็เหมือนเป็นทริปประจำปีอยู่แล้วกับเพื่อนๆแก๊งหนึ่งไปดูอ่ามอเตอร์ไซค์งานโชว์มอเตอร์ไซค์ที่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนกลับกันมาเราก็ไปกับพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ไปสกีรีสอร์ทอะไรเงี้ยครับก็ได้พักผ่อนคือเรียกว่าได้พักผ่อนเต็มที่จริงๆฮะ
มีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะพี่เกรทที่เราทำที่นู่น
ก็น่าจะมีเล่นไอ้กระบะเลื่อนเล่นสกีอะครับคือคนอื่นเขาเล่นสกีกันเราก็มาเล่นไอ้ไถๆข้างล่าง จริงๆก็ได้ซื้อการ์ตูนมาเยอะเลยฮะซื้อของเล่น
เป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองไหมครับพี่
ใช่ครับปีละครั้งจะได้เที่ยวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเอง
ทริปนี้เรียกว่าแบบเป็นทริปแบบแก๊งเพื่อนๆทั้งนั้นเลยไม่มีสาวๆไป
ไม่มีเลยครับก็เป็นแก๊งเพื่อนๆแล้วก็มีพี่ๆมีผู้จัดการผมมีพี่ๆหลายคนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หลายๆคนอยู่ในงานของ
ไปเที่ยวด้วยกัน
เป็นเพราะว่ามีผู้จัดการไปด้วยก็เลย
ชิรายุกิใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่นี่ก็ยังไม่มีเหมือนกันครับ
ไหนใครมาตั้งแต่แรกบ้าง
จริงๆก่อนหน้านี้เรามีเอ่ยปากชวนสาวๆบ้างหรือเปล่าครับพี่
มารอเจอพี่เกรซ ใช่ไหม
ไม่รู้จะชวนใคร
มารอเจอน้องทิชาใช่ไหมครับ
อ๋ออย่าเลยอย่าอย่าเอาแบบนี้
โอ้รอกันหลายคนเลยวันนี้
ไม่ไม่มีฮะเอาจริงๆก็
happy มากนะครับดีใจนะครับได้เจอทุกคนนะครับ
คือเรียกว่ายังไงดีเพราะว่าไปกับเพื่อนๆเราก็รู้อยู่แล้วว่า
ผมไมค์ศรัณยูนะครับ
ไปดูมอไซค์อะไรเงี้ยก็ไปกับเพื่อนๆแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอ่ยปากชวนหรือว่าไม่ได้ชวนใคร
นะครับ หลายๆคนมองมาจะงงใครนะครับตัวกลมๆยืนอยู่กลาง
จริงๆแล้วก็ไม่มีใครให้ชวนด้วยครับ
จะเรียกว่าเหมือนมีผู้จัดการมาตามคุมหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย
เวที
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
วันนี้ ชิรายุกิเป็นคอลลาเจนนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็โอ้โหเป็นคอลลาเจนที่
มีของฟงของฝากอะไรติดไม้ติดมือกลับมาไหมครับ
ต้องบอกว่าผมเองได้มีโอกาสี
อ๋อเยอะเลยครับม ของเล่นมาฝากตัวเองมีของมาฝาก
ทดลองจริงด้วยก่อนที่เราขึ้นเวทีวันนี้โอ้เยี่ยมไปเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้
ครอบครัวนะฮะแล้วก็มี พวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากทริปนี้จะมีทริปไหนอีกไหมคะพี่เกรซ
มีโอกาส ได้รับประสบการณ์ดีๆเยี่ยมๆวันนี้เหมือนกัน
อ่าหมายถึงว่ามีทริปไหนคือที่จะไปเที่ยวอีกเหรอฮะ
รับรองว่าถ้าลองชิรายุกิไปเนี่ยนะ จะได้ประสบการณ์เดียวกับเพลงนี้เลยเพลงที่จะร้องต่อไปนี้เหมาะที่สุดแล้วอันนี้นะ
โอ้โห ปีหน้าเลยครับน่าจะ ปลายปีหน้าน่าจะเป็นญี่ปุ่นอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยปกติจะไปทุกปี
ผมไม่แน่ใจว่าเพลงนี้เหมาะกับเซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่า
ก็ตอนนี้เที่ยวเสร็จแล้วกลับมาก็
เดินไปเดินมาอยู่เอาเป็นว่าใครร้องตามอ่ะ
ทำงานให้เต็มที่ครับ
ขอให้เหมือนในเพลงนี้เลยก็แล้วกันนะ
ครับผม
ถามถึงน้องชายตอนนี้กลับมาเมืองไทยแล้วเป็นไงบ้างคะ
ทุกคนนะโอเคครับมาพร้อมกันพี่รักมา
กลับมาเมืองไทยแล้วก็น้องชายก็ตอนนี้ก็ทำอะไรที่ไม่เคยทำที่นู่นอย่างเช่น
เย้
นอนเล่นเกมนอนตื่นสาย แล้วก็ ทานอาหารไทยอย่างเต็มที่นะฮะตอนนี้ก็กำลังเอ
นะ อยากให้เจ่อคำตอบของความรักที่ดีมากเลยนะ
อจะเข้ามหาลัยแล้วครับ ก็รอฟังผลสอบอีกหนึ่งที่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
เป็นห่วงอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
ที่รักทุกคนครับ มีใครเดินตามเพลงนี้ป่ะ
การเรียนไม่เป็นห่วงครับเป็นห่วงการใช้ชีวิตมากกว่า
เยี่ยมมากร้องได้ร้องตามเลยนะ
ก็อยู่ที่นู่นคือเราเราไม่เคยอยู่แล้วเราก็รู้มาว่าการใช้ชีวิตที่นู่นมันค่อนข้างที่จะ อันตรายเหมือนกันนะหมายถึงว่า หลายๆอย่างมันคือคนการแข่งขันมันสูงอะครับส่วนใหญ่เราก็จะเป็นห่วงเรื่องพวกนี้แต่ว่า เขาก็ต้องโตในแบบของเขาก็ได้แค่บอกว่าเป็นห่วงแต่ว่าเขาโตแล้วเขาต้องคิดเองได้
เขาจะกลับไปเมื่อไหร่
สักประมาณปลายเดือนมกราครับ
เรามีการวางแผนชีวิตให้กับน้องไงบ้างครับพี่
เอ่อก็อยากให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนให้ให้เขาเรียนให้เต็มที่ครับแล้วก็เรียนจบแล้วกลับมาก็ค่อยว่ากัน
แต่คนเป็นห่วงเรื่องการรับงานอะไรเงี้ยในวงการเพราะว่าน้องหายไปนานพอสมควร
อ๋อเอ่อถ้าเกิดเป็นเรื่องงานในวงการก็จริงๆเราก็ตามใจเขาอยู่แล้วนะฮะจริงๆผมไม่ได้ fix ไม่ได้ worry หรือว่าอะไรกับเขาเลยเรื่องงานในวงการตัวตัวกู๊ดเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ worry อะไรเพราะว่า เขาตัดสินใจอยากจะไปเรียนต่อแล้วก็ผมก็อยากให้เขาทำตรงนั้นให้เต็มที่เรื่องงานในวงการไม่ไม่เป็นห่วงครับไม่มีก็ไม่เป็นไร
เหมือนจะเป็นการแบบว่าบอกในในหรือเปล่าว่าน้องจะทิ้งงานวงการไปแล้วอะไรเงี้ย
เอ่อถามว่าทิ้งไหมจริงๆมันก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะคือเขาทำงานในวงการเขาก็มีความสุขแต่ว่านะตอนนี้เขาเลือกที่จะเรียนก็ผมก็อยากให้เขาเรียนอย่างเต็มที่ส่วนงานติดต่อมาหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ค่อยว่ากันไปเป็นงานงานไม่ได้เรียกว่าทิ้งหรอกครับคือไปเรียนก่อน
หายไปนานอย่างนี้จะกลัวแฟนคลับลืมหน้าน้องหรือเปล่า
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับผม
เขาเคยมาวางแผนหรือพูดคุยกับเราไหมคะว่าหลังจากเรียนจบเขาจะกลับมาหรืออะไรยังไง
อ่าอันนี้ก็ยังยังไม่ได้วางแผนถึงขั้นนั้นเนาะก็อยากให้เขาเรียนให้จบก่อนแล้วก็เขาจะทำอะไรในอนาคตก็ค่อยว่ากัน
อย่างครอบครัวมี fix ไหมคะว่าอยากจะเน้นมุ่งเรื่องเรียนไปก่อนในระยะนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกก็คือเน้นให้เขาเรียนอย่างเต็มที่เพราะว่าจริงๆแล้ว กู๊ดเขาก็เป็นคนตั้งใจเรียนมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมาทำงานในวงการมันเป็นความชอบส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งแต่ พอตอนนี้เขาตัดสินใจที่จะกลับไปเรียนใหม่ก็งานวงการก็เรียกว่าพักไว้ก่อน
เรียน
ก็ให้เขาเรียนให้อย่างเต็มที่
เป็นเรียนในสาขาอะไรยังไงคะพี่เกรซที่บอก
เรียนเอ่อเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ครับเพราะว่าเขาจบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มา ก็เรียนต่อในสาขาที่ที่เขาจบมา
แสดงว่า ในอนาคตดูท่าเหมือนน้องจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เลยไหมครับ
โอ้โหดีเลยฮะดูแลพี่ด้วย ครับผม
ในไอจีเห็นว่าแบบมีชาวเน็ตไปส่องดูว่าแบบมีคนไปแซวน้องในไอจีน้องชายพี่น้องชายอะครับ ว่าแบบเรียกว่า sis อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะอะไรนะฮะ
มีคนไปแซวในไอจี
มีคนไปแซวใน
ว่า
เรียกกูดว่า sis กลับแล้วหรอยังไม่ทันได้เจอกันเลย คนก็เลยมองว่าทำไมใช้คำว่า sis ที่แปลว่าน้องสาวหรือพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
ซิสหมายถึงว่าใครใครครับ
เตอร์
มีคน
อ่าเข้าใจเข้าใจแล้วใครไป
มีคนไปไปไปเมน
เหมือนมีคนไปเมนเหมือนอาจจะเป็นเพื่อนของของน้องกูดหรือ
ในไอจี
อ่า
เปล่า
แล้วแล้ว
แล้วคนก็เลยมองว่าทำไมใช้คำว่า sis
อ๋ออ๋ออันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ยัง <laughs> โดนเรียกว่าเพื่อนสาวอยู่บ่อยครั้งครับผม ไม่ซีเรียส
สังเกตง่ายๆคนที่ยกมือ
ฮะ
เขาจะนี่เป็นการตอกย้ำกระแสข่าวไม่แมนของน้องเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาจะสมหวังในความรักทุกคนเลยอะเอ้ยอะ
เออไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมถามถามผมผมไม่ได้คิดอะไรนะแล้วก็ไม่รู้อะไร
ขอบคุณพี่น้องตาลนะครับสวัสดีครับ
ว่าว่าซีสหรืออะไรยังไงก็
ผมมีของมาฝากนะครับ
เรียกว่าเพิ่งได้ยินแล้วก็
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ส่วนผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ
ขอเพลงรับพรหน่อยไหมฮะ
เออเพิ่งรู้เนี่ย
ผมให้
<laughs>
จะกลับ
ของกัน
ครับผม
ไปดูคอมเมนต์นี้ไหมครับ
หน้าเวทีแบบนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วผมให้กลับนะ
ว่าแบบว่าเฮ้ย
ไม่ดูครับ
เป็นชิรายุกินะ
ไม่ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น
นะครับ สามารถรับได้ข้างนี้นะครับ
จริงๆอย่างเรื่อง
ครับ
แต่ว่ารับแลกกับ
สาวๆอย่างเงี้ยน้องมีมาพูดคุยหรือว่ามีแนะนำอะไรไหมครับ
เงินอีกประมาณพันกว่าบาทแต่ว่าได้สุขภาพที่ดีมาก
เอ่อเรื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนตัวฮะเราไม่ยุ่งกัน
โอเคนะครับเพลงต่อไปที่อยากร้องให้ฟัง
ครับผม
น้องเขามีปรึกษาปัญหาหัวใจอะไรแบบนี้กับเราไหมคะพี่เกรซ
จะร้องเพลงอะไรดีนะ เรามองหน้าค่าตาหลายคนแล้วนะครับ
เอ่อปรึกษาปัญหาหัวใจเหรอครับ
เขาดูมีส่วนร่วมกับเราแบบไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะ
จับสังเกตเองมากกว่าครับไม่ค่อยได้ปรึกษา
คือเขาดูเหมือนจะสนุก
ครับผม
แล้ว
แต่ว่าเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน
ให้คำแนะนำอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
แล้วก็มองเราด้วยการแบบ
เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับผม
เพลงอะไรวะ
จะยืนยันแทนน้องได้ไหมว่าแบบน้องแบบแมนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับ
อ่า หลังจากนี้นะครับอยากเห็นทุกคนโยกตามขยับตามพี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์ไปด้วยขยับตามไปด้วยก็ได้
เดี๋ยวคืออันนี้คือผมก็ยังไม่รู้ว่ามันมีข่าวแบบนี้คืออะไรไม่เข้าใจ แต่ว่าณจุดนี้
คุณเกสสัมภาษณ์อยู่ก็เต้นตามไปด้วยเออนะให้เต้นตามทุกคนเลยโอเคนะ
ครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องน้องน้องชายผมก็เป็นผู้ชายนะ
ใช่ครับผม โอเคนะ
เออ
ทุกคนนะเพลงนี้นะเข้ากับชิรายุกิยิ่งกว่าเพลงเมื่อกี้อีกนะมาพร้อมกันทุกคนครับ
ไม่เคยไม่เคยได้ยินว่ามีซีสมีอะไรพวกนี้ ครับผม
พี่เกดค่ะ
เฮ้ยมันบอกเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนี่ย